เคนตะรอด้วย วิวดีมากทุกคน ดูลูกชายเรา สวย โอ้ดีมากบรรยากาศดีมาก โอ้ย รู้สึกดีมากค่ะทุกคนค่ะ อันนี้จะเป็นบาร์ เคนตาทางนี้ครับ มาดูโอ้โห ตรงนี้น่าจะมีดนตรีสดนะทุกคน นี่เลย ตรงนี้คือหน้าหาดนะทุกคนค่ะ โอ้โห พี่เคนตาดูเรือ พี่เคนตาดูเรือสิ โอ้ย ทุกคน
มีน้ำขาวอยู่ตรงนี้ด้วย
สวยมาก สวยงามมากค่ะทุกคนค่ะดูเอาเรามองเข้าไป
ยายลองไปดูจ้ะนะ
คือเลิศมาก เลิศมากค่ะทุกคน ดูลูกชายเราโคตรตื่นเต้นอ่ะ หาดทรายสวยมาก น่าเล่น ฝุดๆไปเลย ตรงนั้นก็จะมีเขา นี่นะ ดูสวยมาก บรรยากาศดีมากเลยทุกคนค่ะ ดูลูกชายเราอยากไปเล่นทรายละ ดูวิว ดูลูกชายตื่นเต้นเล่นทรายมาก